ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง หอมังกรคุ้มภัยปรากฏกาย คำกล่าวของจางลั่วเฉินน่ากลัวมากจริงๆ เขาคิดที่จะทำลายล้างวังหลิงเซียวเทียนไปเลยงั้นเหรอ วังหลิงเซียวเทียนควบคุมดูแลเมืองซื่อหมิงอยู่ ไม่เพียงสามารถจัดการกับหมิงหงหวังและหมิงถังได้พร้อมๆกัน แต่ยังสามารถควบคุมเมืองเฮยภาคมารสำนักโลหิตเทพและอื่นๆได้อีกด้วย พลังของพวกเขาน่ากลัวเป็นอย่างมาก จะมาบอกว่าจะทำลายล้างและทำลายได้เลยเสียที่ไหนกันล่ะ วังหลิงเซียวเทียนก็คือคมมีดที่ทางราชสำนักใช้เพื่อจัดการกากเดนแห่งวัฏศูนย์กลางเซี่ยหมิง และสามารถใช้วิธีการเปื้อนเลือดเข่นฆ่าและสังหารได้เลย กล่าวได้ว่าในสายตาของหมิงหงหวัง ไปสู่ เยี่ยนไข่เสวียน และคนอื่นๆ คนที่เครียดแค้นอาฆาตแค้น และอยากจะฆ่าที่สุด ก็คือราชาสวรรค์หลิงเซียวมาโดยตลอด ชื่อเหยาถูกจัดอยู่ในอันดับที่สองเท่านั้น แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นราชาสวรรค์หลิงเซียว หรือจะเป็นชื่อเหยา พลังของพวกเขาต่างก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ไม่ใช่คนที่พวกเขาจะสามารถโต้กลับไปได้เลย ภายใต้การตามล่าของราชาสวรรค์หลิงเซียว พวกเขาสามารถมีชีวิตรอดมาได้ถึงทุกวันนี้ก็ยอดเยี่ยมมากแล้ว ชินวี่ถงส่งจางลั่วเฉินกลับไปที่จวนฝึกฝน นางยากที่จะทำให้จิตใจสงบลงได้ นางจ้องมองร่างที่สง่างาม ยืดตรง และเย็นชาที่อยู่เบื้องหน้า ในที่สุด นางก็อดไม่ได้ที่จะถามออกไปว่า องค์ชาย ท่านคิดที่จะจัดการวังหลิงซูเทียนจริงๆเหรอ ทำไมเหรอ จางลั่วเฉินถาม ชินนี่ถงกล่าว ข้าขอร่วมสู้ด้วย จางลั่วเฉินหยุดเดินแล้วหมุนตัวกลับมา เขาจ้องมองเข้าไปในแววตาคู่นั้นของนาง นางสามารถเป็นหญิงสาวที่งดงามที่สุดของเมืองเซิ่งหมิงได้ โฉมหน้าของชินนี่ถงไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถจินตนาการได้เลย แม้แต่ท่านอาสิบสองที่ได้ยินข้ากล่าวไปอย่างนั้นเขายังเงียบไปเลย แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเขาไม่เชื่อว่าข้าสามารถทำลายล้างวังหลิงเซียวเทียนได้ พลังของเจ้ายังไม่ถึงขั้นเซียนด้วยซ้ำแต่กลับกล้าที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยงั้นเหรอ จางลั่วเฉินกล่าว ชินนี่ถงคุกเข่าลงข้างหนึ่งนางเงยหน้าขึ้นแล้วกล่าวว่า แม้จะต้องสู้จนตัวตายข้าก็อยากจะเข้าร่วมด้วยข้าไม่อยากจะอยู่แบบหลบซ่อนๆอีกต่อไปแล้ว และไม่ต้องการที่จะไล่ลำเพื่อศัตรูอีกข้าคิดแค่ต้องการที่จะแก้แค้น แก้แค้นให้ท่านพ่อแม่ แก้แค้นให้ท่านปู่ ขอองค์ชายให้ข้าได้สมปรารถนาด้วย จางลั่วเฉินเห็นแววตาของนางมั่นคงเป็นอย่างมาก เขาเงียบไปครู่ใหญ่ จากนั้นก็เอาต้นกำเนิดเซียนและยาเซียนที่มีอายุแสนปีออกมาจากแหวนมิติของเขาส่งให้นาง ภายในสิบวัน หากว่าเจ้าสามารถเลื่อนขั้นไปเป็นเซียนได้ ข้าจะยอมให้เจ้าเข้าร่วมในการต่อสู้ด้วย ขอบคุณองค์ชายเป็นอย่างมาก ขอบคุณองค์ชายที่มอบของเหล่านี้ให้ข้า ชินนี่ถงยิ้มและนางก็กัดริมฝีปากเบาๆแววตาของนางเป็นประกายในตอนที่นางเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง ร่างของจางลั่วเฉินก็หายไปสุดปลายทางแล้ว ไม่กล่าวไม่ได้เลยว่าองค์รัชทายาทคนนี้มีเสน่ห์มากจริงๆเขาไม่ได้เป็นยอดวีรบุรุษเท่านั้นแต่ยังมีพรสวรรค์สูงส่งและเป็นคนที่ใจกว้างแม้ด้านหนึ่งของเขาจะแข็งแกร่งแต่บางเวลาเขาก็เผยความเศร้าหมองออกมา ข้าจะต้องพยายามฝึกฝนจะไม่ทำให้องค์ชายต้องผิดหวังอย่างเด็ดขาด ชินนี่ถงสาบานขึ้นมาในใจ ภายในตำหนักหูสิว เสียงทั้งหลายค่อยๆใจเย็นลงแล้วพากันครุ่นคิดว่าจางลั่วเฉินมีไพ่ตายอะไรที่จะสามารถทำลายล้างวังหลิงเซียวเทียนลงได้ หอมังกรคุ้มภัย จะต้องเป็นหอมังกรคุ้มภัยหมิงหงหวังกล่าวเช่นนี้ออกมา เยี่ยนไข่เสวียนกล่าว หอมังกรคุ้มภัยเป็นเพียงตำนานมาตลอดแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีใครเคยเจอพวกเขาเลยไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นเพียงเรื่องหลอกลวงที่แต่งขึ้นมาเท่านั้นน่ะหมิงหงหวังส่ายหัวและกล่าวว่า เป็นไปได้ว่าหอมังกรคุ้มภัยจะมีอยู่จริงๆตอนนี้ท่านพี่หายตัวไป สัญลักษณ์ป้องกันเมืองทั้งสองและบรรพบุรุษเจิ้นกัว กลับหายตัวไปพร้อมๆกัน ข้ายังสงสัยเลยว่าพวกมันก็คือสมาชิกของหอมังกรคุ้มภัย สัญลักษณ์ของประเทศศูนย์กลางเซี่ยงหมิงก็คือสิงโตทอง ในตำนานเล่าว่าสัตว์ขี่ของท่านอ๋องปู้ต้งหมิงหวังบรรพบุรุษแห่งตระกูลจางก็คืออมนุษย์เพลิงสิงโตทอง มีเพียงคนสืบเชื้อสายตรงของราชวงศ์เท่านั้นที่จะรู้ว่าเมื่อแปดร้อยปีก่อนมีสิงโตทองสองตัวคอยปกป้องประเทศศูนย์กลางเซี่ยงหมิงเอาไว้นั่นคือลูกหลานของอมนุษย์เทพสิงโตทองที่มีชีวิตยืนยาวมาหลายหมื่นปี อมนุษย์สายพันธุ์สัตว์เทพและอมนุษย์สายพันธุ์โบราณที่ร้ายกาจจริงๆอายุขัยของพวกมันเหนือกว่าเหล่ามนุษย์มากนักแม้ว่าจะมีอายุหลายหมื่นปีแล้วแต่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะตายไปแล้ว บรรพบุรุษเจิ้นกัวก็คือพืชต้นหนึ่ง ที่คอยปกป้องตระกูลจางมาตั้งแต่ยุคอารยธรรมโบราณกลางหรืออาจจะนานกว่านั้นก็ได้ แน่นอนว่า บรรพบุรุษเจิ้นกัวเป็นเพียงแค่ตำนานเท่านั้น ยากที่จะมั่นใจได้ว่ามันมีอยู่จริงๆเนื่องจากในตำนานเล่าว่ามีเพียงจักรพรรดิหมิงในแต่ยุคเท่านั้นที่จะสามารถเข้าพบและคารวะต่อมันได้ มีเพียงจักรพรรดิหมิงในแต่ยุคเท่านั้นที่จะรู้ว่าบรรพบุรุษเจิ้นกัวมีอยู่จริงหรือไม่หมิงหงหวังแค่เคยอ่านบันทึกโบราณของตระกูลจางมาส่วนหนึ่งเท่านั้นและพบว่าทุกครั้งที่ตระกูลจางพบเจอกับภัยพิบัติครั้งใหญ่จะมีพลังที่ลึกลับยากที่จะอธิบายได้ปรากฏขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพวกเขาคลี่คลายภัยพิบัติเหล่านั้นลงไปได้ ด้วยเหตุนี้แม้ในยุคอารยธรรมโบราณกลางจะเกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ขึ้นมาแต่ตระกูลจางก็ไม่ได้ล่มสลายไป พลังลึกลับนั้นบางทีก็เป็นกลีบดอกไม้ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าปกป้องคนของตระกูลจางเอาไว้ใต้ล่าง บางทีก็เป็นรากไม้พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินฆ่าศัตรูที่แข็งแกร่งของตระกูลจางไปทั้งหมด ดังนั้นหมิงหงหวังจึงสงสัยว่าพลังลึกลับเหล่านั้นเป็นไปได้มากว่าน่าจะเป็นบรรพบุรุษเจิ้นกัว หวังจี้กล่าว หากว่าจางลั่วเฉินเรียกแขกสมาชิกหอมังกรคุ้มภัยในตำนานมารวมตัวกันได้จริงๆและทำลายล้างวังหลิงสุเทียนไปได้พวกเราควรจะทำยังไงล่ะ หากว่าเขาสามารถทำลายล้างวังหลิงสุเทียนได้จริงๆเขาก็มีคุณสมบัติเพียงพอจะเป็นทายาทของประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงหมิงหงหวังกล่าว สองวันหลังจากนั้นจางลั่วเฉินก็ใช้พลังทั้งหมดเพื่อฝึกฝนมาโดยตลอดและทะลวงขั้นขึ้นไปเป็นเซียนระดับแทรกปฐพีได้แล้ว พลังของเซียนระดับปฐพีร่องรอยยังต่ำมากเกินไปหากว่าต้องเผชิญหน้ากับเซียนระดับสัจจะทั่วๆไปยังสามารถจัดการได้แต่ถ้าหากว่าต้องเผชิญหน้ากับยอดฝีมือขั้นเซียนระดับสัจจะเข้า การที่จะเอาชนะไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายเลย แม้จะกล่าวเช่นนี้จางลั่วเฉินก็ใช้เพียงสามกระบี่ก็สามารถทำให้โม่ชิงเทียนพ่ายแพ้ไปได้แล้ว แต่การที่เขาใช้กระบี่ที่เจ็ดและเพลงกระบี่ช่วงเวลาออกไปในครั้งนั้นเขาได้ใช้พลังทั้งหมดของเขาแล้ว ด้วยการใช้พลังทั้งหมดแต่กลับตัดได้เพียงมวยผมของมู่ชิงเทียนไม่ได้ตัดหัวของเขา เนื้อมาเป็นเช่นนี้คิดที่จะทำให้เซียนระดับสัจจะขั้นปลายคนหนึ่งพ่ายแพ้ได้ ไม่ได้ง่ายเหมือนกับที่คนอื่นมองเห็นเลย ยิ่งไปกว่านั้นเหนือกว่าเซียนระดับสัจจะขั้นปลายยังมีเซียนระดับสัจจะขั้นสุดอีกด้วย ทุกๆการเลื่อนระดับของเซียนยากเหมือนกับขึ้นสวรรค์เลยทีเดียว มิน่าล่ะด้วยสติปัญญาอย่างหลิงเฟยวี่แล้วยังต้องฝึกฝนอยู่ในขั้นเซียนตั้งสามร้อยปีจึงจะสามารถเลื่อนขึ้นไปเป็นราชาเซียนได้ ศิษย์พี่ใหญ่เป่ยวี่เถียนและศิษย์ถูเฟิ่งเฉิงแต่ก็มีพรสวรรค์ไม่เป็นสองรองใคร แต่พวกเขาก็ฝึกฝนกันมาเป็นร้อยปีแล้ว ยังคงอยู่ที่ระดับสื่อสวรรค์ ไม่ได้เลื่อนขึ้นไปเป็นเซียนระดับสัจจะสักที ยิ่งมาถึงช่วงหลังจางลั่วเฉินรู้สึกได้ว่าการจะเลื่อนขึ้นไปสักระดับหนึ่งเหมือนกับปีนขึ้นไปบนเขาสูงไม่อาจจะบุกเข้าไปได้ในระยะเวลาสั้น เกรงว่าจะมีเพียงรัชยาทั้งเก้าเท่านั้น ที่จะสามารถฝึกฝนเพิ่มระดับของตัวเองขึ้นไปอย่างรวดเร็วเนื่องจากตอนที่พวกเขาอยู่ในขั้นครึ่งเซียนเขาได้รับการบำรุงเหนือกว่าคนทั่วๆไปจะสามารถจินตนาการได้และสิ้นเปลืองทรัพยากรฝึกฝนของโลกคุหลุนไปเป็นจำนวนมาก จางลั่วเฉินสามารถมีความเร็วในการฝึกฝนตามรัฐญาติทั้งเก้าจนทันได้และยังรักษาระดับแนวหน้าเอาไว้ได้ไม่ใช่ง่ายๆเลย ทันใดนั้นพลังสมาธิของจางลั่วเฉินก็รู้สึกได้ถึงไอพลังเย็นเฉียบทำให้เขาลืมตาขึ้นมา เขาเห็นว่าในห้องฝึกฝนเบื้องหน้าของเขามีร่างเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ ร่างเงาร่างนั้นสวมชุดคลุมยาวสีขาว เส้นไหมทุกเส้นที่ถักทอเป็นชุดคลุมสีขาวชุดนั้นเหมือนถูกสร้างขึ้นมาจากกฎฟ้าดิน ราวกับว่ามันเป็นน้ำตกสีขาวที่มีแสงส่องประกาย ใบหน้าของเขาสวมหน้ากากกึ่งโปร่งแสงเอาไว้มันปกคลุมไปทั่วทั้งหน้า ไม่ได้มีรูใดๆให้มองเห็นหรือหายใจเลย ภายในหน้ากากนั้นเหมือนเป็นดวงดาวบนท้องฟ้าแม้ว่ามันจะมืดมนขนาดไหนแต่ก็มีจุดแสงเปล่งประกายออกมา เมื่อเห็นจางลั่วเฉินลืมตาขึ้นมาเจอเขาชายคนนั้นก็พยักหน้าเบาๆกล่าว รองประมุขหอเทียนกังแห่งหอมังกรคุ้มภัยคารวะองค์และทายาท จางลั่วเฉินยังมีท่าทีนิ่งสงบไม่ได้แสดงท่าทางกระวนกระวายออกมากล่าว จะมาถึงที่นี่นานแค่ไหนแล้ว ข้ามารออยู่เบื้องหน้าขององค์ชายสามชั่วยามแล้ว เสียงแหบพร่าดังขึ้นออกมาจากหน้ากากนั้น จางลั่วเฉินสูดลมหายใจเข้าลึกๆฝ่ายตรงข้ามมาอยู่ต่อหน้าเขาและยืนอยู่ตรงนั้นมาเป็นเวลาสามชั่วยามแล้วระดับพลังสมาธิของเขากลับไม่สามารถรับรู้ได้เลยแม้แต่น้อย จางลั่วเฉินกล่าว เจ้าฟูล่ะ เจ้าฟูและเทียนกังคนอื่นรออยู่ด้านนอก น้ำเสียงของรองประมุขหอเทียนกังนิ่งเรียบเป็นอย่างมากไม่ได้มีอารมณ์ใดๆแสดงออกมาเลย แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าจางลั่วเฉินเลย และขณะเดียวกันก็สร้างแรงกดดันต่อจางลั่วเฉินอีกด้วย จางลั่วเฉินรู้ว่าฐานะของประมุขหอเทียนกังมีความพิเศษเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่สนใจในจุดๆนี้ อยู่ด้านนอกทั้งหมดเลยล่ะ พลังสมาธิของจางลั่วเฉินไม่สามารถรับรู้ได้ถึงไอพลังของเจ้าฟูเขาแปลกใจเล็กน้อย จากนั้นก็ลุกขึ้นยืนและเดินไปทางหน้าต่างจ้องมองออกไปด้านนอก มีร่างเงาคนมากมายยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ พวกเขาทั้งหมดสวมชุดคลุมสีขาวที่เหมือนกับน้ำตกและสวมหน้ากากเอาไว้เหมือนกัน บางก็ยืนอยู่บนถนนบางก็ยืนอยู่บนยอดของตำหนักบางก็ลอยอยู่กลางอากาศ แต่จอมยุทธในวังระบำสายลมทั้งหลายเหมือนกับว่ามองไม่เห็นพวกเขาทำเหมือนพวกเขาเป็นอากาศธาตุน่าแปลกใจจริงๆน่าจะเป็นเพราะชุดคลุมขาวและหน้ากากของพวกเขามีพลังลึกลับ สามารถหลบหลีกพลังสมาธิและความรู้สึกขั้นเซียนของเหล่าจอมยุทธทั้งหลายได้ จางลั่วเฉินคิด ร่างเงาสีขาวทั้งหมดสามสิบสี่คนยืนอยู่รอบๆห้องของเขาเหมือนกับเป็นดวงดาวที่รายล้อมดวงจันทร์ เมื่อเห็นจางลั่วเฉินเปิดหน้าต่างออกมาสมาชิกหอมังกรคุ้มภัยทั้งหลายก็โค้งคารวะอย่างนอบน้อมโดยพร้อมเพรียงกันกล่าว คารวะองค์รัชทายาท จางลั่วเฉินหันกลับมามองรองประมุขหอเทียนกังคนนั้นอีกครั้งกล่าว เหตุใดประมุขหอเทียนกังถึงไม่มาด้วยตัวเอง หรือว่าองค์ชายไม่รู้ว่าประมุขไปที่ใดแล้วนะ รองประมุขกล่าว จางลั่วเฉินกระพริบตากล่าว ทำไมข้าถึงต้องรู้อ่ะ คัมภีร์ลับเผ่าโลหิตคือสิ่งที่ท่านประมุขส่งให้องค์ชายองค์ชายก็น่าจะเคยเจอกับท่านประมุขมาแล้วนะ รองประมุขกล่าว คัมภีร์ลับเผ่าโลหิต ประมุข ผู้อาวุโสไท่สร้าง เยี่ยนหลีเหลิน เขาก็คือประมุขของมังกรคุ้มภัยงั้นเหรอ จางลั่วเฉินตกตะลึงไป จากนั้นเขาก็ค่อยรู้สึกตัวขึ้นมาใหม่ ตอนที่เยี่ยนหลีเหลินมอบคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตให้แก่เขาบอกว่าตัวเองรู้จักกับประมุขของมังกรคุ้มภัย และได้รับบทคัดลอกคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตมาจากประมุขหอมังกรคุ้มภัย ตอนนั้นจางลั่วเฉินน่าจะสงสัยขึ้นมา ประมุขหอมังกรคุ้มภัยบอกถึงตัวตนของตัวเองให้คนอื่นรู้ได้ยังไงกัน สิ่งที่เรียกว่าบทคัดลอกคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตจะต้องเป็นของจริงอย่างแน่นอน จางลั่วเฉินรู้สึกยากที่จะเชื่อแต่ก็จำเป็นต้องรับความจริงในเรื่องนี้ให้ได้กล่าว ประมุขหอมังกรคุ้มภัยจะเป็นผู้อาวุโสไท่สร้างแห่งสำนักโลหิตเทพได้ยังไง รองประมุขกล่าว สมาชิกหอมังกรคุ้มภัยแต่เดิมก็กระจัดกระจายไปทั่วโลกคุนหลุนแอบซ่อนตัวอยู่ภายในต่างๆทั่วโลกหรือกระทั่งเป็นถึงประมุขพรรคต่างๆอีกด้วย ขอเพียงได้รับราชโองการจากจักรพรรดิหมิงพวกเราก็จะสามารถมารวมตัวกันที่หอมังกรคุ้มภัยได้อีกครั้งและมีเพียงจักรพรรดิหมิงในแต่ละยุคเท่านั้น ที่มีค่าพอที่จะได้รับรู้ถึงตัวตนของพวกเรา จางลั่วเฉินมีแววตาขรึมลง เขากล่าว แล้วตัวตนของเจ้าล่ะ และทายาทอย่างข้าน่าจะสามารถรู้ได้ใช่ไหม และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ลองเดาดูซิว่า รองประมุขของหอมังกรคุ้มภัยเนี่ยเป็นใครกัน หลายๆคนคิดไม่ถึงแน่ๆล่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน